สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปลากระ,กะองจะมาแนะนำให้รู้จักร้านนี้นะคะร้าน JSM Pizzeria and Restaurant ค่ะเป็นร้านเจ้าประจำที่ปลากระ,กะองทานมาร่วม25ปีค่ะมาร้านนี้จบครบที่เดียวเลยนะคะเพราะเขามีอาหารให้เลือกทานทั้งไทยจีนฝรั่งเวียดนามซีฟูด้ดขนมหวานครบคันค่ะนอกจากรสชาติอาหารอร่อยแล้วนะคะบรรยากาศภายในภายนอกร้านก็สุดแสนโรแมนติกค,ค่ะมาร้านนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะพิซซ่าจากเตาเผาค่ะ รสชาตินี่เหมือนต้นตำรับเลยนะคะทุกคนห้ามพลาดค่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของการทําพิซซ่ากันเลยนะคะทุกคนร้าน JS m มาสะดวกสบายค่ะถ้ามาจากกรุงเทพนะคะมุ่งตรงมาที่เขตสามพานครปรก่มค่ะร้านจะอยู่ซ้ายมือติดถนนใหญ่เลยนะคะแล้วก็มีที่จอดรถส,สะดวกสบายค่ะรายละเอียดของร้านและเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะทุกคน I've been lying to myself. Though I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swear I'm over you. Oh well, it's not that easy. Waking up. trying to fix the mess get myself up out of bed but i'm feeling empty maybe i need to try something else get you out of my head you can't save me waking up in this place all alone It's been harder for me now. It's been harder for me now. It's been harder for me now, but I'll get.